อร่อยอ่ะ เรียบร้อยค่ะทุกคนยำมะยงชิดเนาะเพิ่งลองกินครั้งแรกนะคะ มาเดี๋ยวเรามาชิมพร้อมกันเลย อันนี้คือแบบคว้านเอาเม็ดออก มันเอาเม็ดออกยากมาก นี่ค่ะ ช่ำ เพราะว่ามันแอบสุกไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าอร่อย เปรี้ยวอมหวาน อร่อยอ่ะ กินแบบฟินมากไม่มีเม็ดละ จำแบบนี้ก็อร่อยนะคะทุกคน คือเหมยไม่ชอบกินแบบ น้ำปลาหวานนะคะไม่ชอบกินเนาะ ก็เลยลองทำแบบนี้ดูสรุปแบบแซ่บค่ะ หนึ่งคำกับหนึ่งลูกเลย ฟินๆแล้วก็ไม่มีเม็ด ลองไปทำดูนะทุกคน แซ่บช่วงนี้ก็คืออยากกินอะไรแต่แบบเปรี้ยวๆนะคะ ก็เลยจัดเลยแบบนี้เลย อร่อยจริง เผ็ดนะทุกคน ตอนแกะก็คือใช้เวลานานมาก แต่ตอนกินนี่คือแป๊บเดียวอะ อร่อย ใส่น้ำปูร้าของพี่หมวย หอมเลย คือเหมยอะ แกะอาจจะไม่แบบเป็นลูกกลมๆเหมือนในคลิปที่ทุกคนเห็นเพราะว่า ผลมันสุกมาก มัน ดีแกะเองอะมือเป็นสีเหลืองเลย <laughs> ทองก็คือแบบ เป็นสีเหลืองกว่าเดิมนะคะ ทองชุบไปเลย ลูกมันอาจจะไม่แบบเอาเม็ดออกบางคนยังกลมบล็อกอยู่อย่างนี้นะคะ แต่อันนี้คือมันสุกหน่อย ไปละ บ๊ายบาย